แม่นเลื่อนผ่านคลิปนี่คือว่าบ่โชคดี บ่เบิ่งนะ
บ่เบิ่งเนาะ นมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญพร
เป็นจังไดเนาะงวดผ่านเคยดังพ่อปันผู้แตกแท้
อยู่ให้เต็มลำเสถียร
เบ้ยเตรียมน้ำสะแทด
เต็มลำเลยเพื่อน
เต็มลำเสถียร
สักวันหนึ่งต้องเป็นของเราเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นก็เขาเด็กวิ่งเนาะ เด็กวิ่งกับเขาทั้งล่างทั้งบนแล้วก็นี่ยัง6171กับเขาเนาะ
6171กับเขา
ก็
แถมมาย้ำเลขน้ำมนต์กับเขาอีกตรงๆ
เต็มเลยงวดนี้
เอาขึ้น120,000เอาขึ้น 120,000
ได้ทบ
เอาฝากเจ้ามือ60,000
แมนฝากเจ้ามือไว้ 60,000งวดว่าหันเอาขึ้น120,000
นี่ฟาด 120,000เลย อย่าจื้อเจ้ามือทีนี้
บ้าน
งวดนี้เอากำไร
พี่น้องบ้านคูนกับพากันถืออยู่ได้ละบ้านคูนตาเจียวน้ำมูนี่ถือเมื่อแต่ละ
<laughs>
ครับ
ครับ
พวกในเฟซมูนี่ก็ตัวเดียวเลยเนาะ71กับพากันถือ
ตรงๆบ่ได้กลับเนาะค่ะ
บ่
วิ่งเขาทั้ง7 ทั้ง6
ย เต็มแขนเลย
วิ่งเขาหมด
สมที่ว่าถอนทุนคืนเนาะเอาคืน
ไข่มันเขาวันนี้เขา3งวดต่อเลยดิ
ครับ
เอาพี่น้องตั้งหลักเอาดีๆเด้อมันหันงวดแรก
จำไว้
เลขสูตร
คือเพิ่น ที่ โยมวานตัวเอา เขาแท้อาจารย์งวดสิมานี่ที่
ครับ
6171นี่เขาแท้ว่าซั่น
เอาขึ้นทบครึ่งยังวันนี้
ก็นี่ไหน 61เนาะเนี่ยมันชน6หลายเนาะแม่นบ่
งวดว่างั้น ครับ
ครับ
6 3 3 4 5สูตร มี6ซ้นกันหมด
6 4สูตรเนาะมันก็ตรงมาแล้ว เดี๋ยวงวดนี้เนาะ
ครับ คำนวณให้สดๆแล้วบอกครับนี่เห็น
เอาคำนวณสดๆเลยเหลียว
ให้เห็นแล้วบ่
คือเก่าให้เห็นเลย
พี่น้อง FC ท่านใดจำได้ก็จำเอาเองเด้อ
นี่หยังเนาะ 7 6ตัวน่ะมันยังให้ขึ้นก่อนนะ
ผู้ใดหูวิธีคำนวณกับเบิ่งเอา
คำนวณให้สดๆเห็น ได้ยินว่าวันพุธนี่จะมีจัดพิธีอย่างครับอาจารย์
ไอ้ เส้นวายเพิ่นตีเรียกออกเกตหนึ่งคอยมันออกเกตหนึ่งมันก็ออกอีดี ก็ได้ซื้อสร้างซื้อมานะ ญาติโยมไปเตรียมมาไว้หมดแล้ว
ครับ
โอ้โยมเพิ่นสิมา
หัวหมูเลี้ยงหยังพร้อม
เส้นไหว
เพิ่นถือหลายดี
ครับ
วันพุธ
วันพุธมื้ออื่นฮื้อนี่ล่ะ
ช่วงเวลาไหนครับ
ช่วงเช้าล่ะ
ช่วงเสาร์เนาะ แล้วน้ำมนต์เฮ็ดเมื่อไหร่ครับ เลขน้ำมนต์เฮ็ดเมื่อไหร่
โยมว่าใกล้ๆเรียกออกก่อนว่าซั่นเด้
ใกล้ๆเลขออก
พอเฮ็ดเด้ออาจารย์ว่าซั่น เพิ่นได้เงินห้างมาแล้วเพิ่นเอาแบบบ่เคยเอาเลยนะ
ครับ
บ่เคยเอา
เงินทาง
ห้าง
เงินห้างท้องปิง
เงินทางมีหลาย แบบบ่
หลายแบบ
มีทองปิงมีอย่างนี้ไหมเงินทาง
ทองสร้าง
เงินโบราณ ท้องสร้างก็มี บอกไปทัวมาตัวผู้น้อยเด็กน้อยหลายตัว
ของงูสิงบ่เพิ่นว่าอีกอันหนึ่ง
เอาเดี๋ยวให้อาจารย์ต้องใส่สมาธิคำนวณก่อน
เออ
เอาอย่าปาก
7
รอก่อนพี่น้อง
2
ครับ ว่าเลข
คำนวณให้สด
สิออกมันจะซ้นกันมาจากตัวซ้นกันจากกี่หางกี่ตัวตัวใดสิซ้นกันแน่
0 6 0 1 6 7 0 ได้ 1 9 7 6 3 3 59เรียกงามเลยบางงวดนี่ไหม
58 59
58 59เดี๋ยวสิจับใส่ให้สิจับตัวถือบ่แค่นั้นล่ะออกภายในนี่ล่ะเลขน่ะ
มีตัวใดนะครับที่ได้ตามสูตร
นี่58 59นี่ได้ตัวงามแล้วนี่
58 59
ได้58 59แล้ว เดี๋ยวหาหนึ่งอีกบ่นี่ใส่มันเคยออกนี่เนาะหาหนึ่งเนาะ สามหางนี่ก็พอเพียงเนาะไม่ต้องจับหลายดอก จับหลาย FC สิเสียเงินหลายซื้อหลาย
ตัวแลนได้อาจารย์
ก็วิ่งห้าเลยแล้ว
วิ่งห้าเลย
แล่นแล้ว
แลนหาเลย
สูตรหนึ่งอะไรอีกอย่างหนึ่งเดียว 9 0 6 6 6กับ9บวกกันแล้วก็หา ก็6วิ่งสองตัวหาก็6รับประกันเลยมาเถอะ วิ่งห้าเด่นห้า เด่นหารองหก
มาวิ่ง
วิ่งห้าวิ่งหก
เด่น5รอง6
ลองหก
เด่นเนาะ
มาหันเต็มลำสุดแท้เลย
เต็มลำประเทศ
มาเต็มลำมูล
โอ้ยเต็มแม่น้ำซีเลย
โอ้ สีใหญ่กว่ามูลบ่เหรอ
แม่
เอาเจ้าพญาลูกเป็นอาจารย์
จังคัก
สั่งเอาไปโค้ง
จังเคยคัก
เอาไปโค้งนู่น
โอ้ยเขียนผิดอีกแล้ว
วิ่ง เด่น5รอง6 3ตัวอาจารย์จับให้บ่เนาะครับ
58
สามตัว
ไปใส่แล้ว สามตัว 158
158เอาเลขสามหางนึงดอก
สองตัวมี 58 59 51
สองตัวสามหาง
เลขลอตเตอรี่อาตมาซื้อมาไว้62เลย เอาแถมตัวหนึ่งเด้อ62เด้อเลขมักนะซื้อลอตเตอรี่มาหกใบแล้ว
ครับ
แต่บ่มีในสูตร
มีหกนี่เด้
โอ้ครับ
ซื้อ62หมู่นี่มันสิเป็นเลขบนนะนี่นะ
อ๋อครับ
นี่นะ อันเลขล่างนี่ที่ให้หางเดียว62
ครับ
ล่างหางเดียว 62นี่เอา ล่างหางเดียว ชุดเดียว 62
ซ้ำนี่ล่ะบ่หลายดอก
ครับบ่หลายแล้วครับบ่หลายบ่หลาย
เดี๋ยวเด้อ
ไม่เยอะตัว
ฝากไว้หัวเข้าอาจารย์คือเก่ามันค่อยออกงวดเพิ่งหันฝากไว้หัวเข้าออกเลยเด้
ครับผมอาจารย์ครับประเทศเบอร์โทรพอจะลงได้ให้บ่ครับ ให้ ญาติโยมผู้คนได้โชคได้ มานำหาคนได้ หาได้โอนซอยค่าน้ำค่าไฟ
เฮ็ดอยู่ผู้เพิ่นเกตไว้นั่นนะ
ครับ
เพิ่นว่าบ่
เพื่อซอยค่าน้ำค่าไฟนะครับ
สิมีแนวเฮ็ดอยู่ดอก
ขอเบอร์โทรนะครับ ให้เพิ่นโทรมาหาอาจารย์เอง
0
0 8 1 3 3 2 8 7 3 4อ่ะพี่น้องตรวจแคปไปเลย
อาจารย์กว้างเด้อพี่น้อง
อาจารย์กว้างในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2500
เขาคือเก่าเหรอโยมเขาคือเก่า
เขาคือเก่าบ่ครับ
คือเก่า
มี58 59
เด็กงาม
51ตัววิ่งเด่น5รอง6สามตัวก็มีหางเดียว158
ทางล่างก็มีตัวเดียว
ล่างก็ตัวเดียว62อยู่ล่างสุดนั่นเบอร์โทรพระอาจารย์
ครับ
เขาการันตีเลย
การันตี
734
งวดนี้เด็กวิ่ง มาคือเก่า
วิ่งกับมาคือเก่าผู้ใดสายวิ่งหากับหกนี่คือว่าบ่ขาด
ครับ
ว่าหันหกกับเจ็ดก็มาเหมือนเนาะ
ครับ
มันมาเขียน <coughs> ไอ้เบิ้งไม่ชัดๆเบิ้งฝากไว้หัว
พี่น้องเด้อครับท่านใดอยาก
เวลาผู้ใดเรียนมาถือคลิปนี้ก็สิเป็นผู้โชคดี
อีกคือเก่า
คือเก่าคือว่างวดก่อนน่ะนะ
ถ้าไปเลื่อนผ่านเนี่ย
เลื่อนผ่านก็โอ้ย
บ่โชคดี
โชคบ่ดีบ่ได้แล้วเงินน่ะ
บ่ได้
เงินเทวดาเด้นี่
เงินเทวดา
เงินเทวดาเทวดาเพิ่น
อ่ะเดี๋ยวเอาอันโลกนี่เบิ้ง
ใครเลื่อนผ่านก็ถือว่าพลาด
ผู้ใดเลื่อนผ่านก็ถือว่าพลาดกันเห็นว่าคลิปว่าอาจารย์กวางไอ้ อีหยัง พ้องๆกันเลี่ยนผ่านก็บ่ได้แล้ว
จากช่องไหนแน่เตี้ย
ช่องใดเนี่ยแหละหมดหลายช่องอยู่
หลายช่องอยู่ครับ
หลายช่องอยู่ครับ
ถ้าไผเลื่อนผ่านนี่บ่ได้แม่นบ่คะ
บ่าวที่แกน
หมดเวลา
หมดเวลา
เบิ่งโดนบ่ได้
พี่น้อง
เบิ่งเพราะพี่น้องจำตัวเลขได้แคปได้
อาตมาก็สิเฮ็ดอยู่มีแนวสิเฮ็ดอยู่ดอกหลวงปู่เพิ่นบอกอยู่หั่นเฮ็ดเรือให้เรียกมันเข้าเด้ออาจารย์สิได้โยมสิได้มาทำบุญไม่เฮ็ดมาสร้างว่าซั่นเด้
ครับ
<laughs> หลวงปู่เพิ่นบอก <laughs> ให้มันเข้าเด้อว่าซั่นเด้
วันนี้อาจารย์ก็ บอกว่าเขาคือเก่าเนาะค่ะ
แม่นเข้าคือเก่า เข้าคือเก่านั่นล่ะ นี่ล่ะเน้นให้ตัว58เด้อลืมเน้นให้ตัวเน้นน่ะนะ
โอ้ตัวเน้น
ครับ
เน้น58เลย3 ตัว158เน้น58เด้อวงให้เพิ่นโลด
58
<laughs>
ตัวเน้น
นี่ล่ะเลขตัวนี้ล่ะเพิ่นสิจ่ายครึ่งหนึงนะ
58
เอาฝ้าวซื้อไว้พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจ่ายเครื่องเด้
เพื่อนใจเครื่องนึงกันไปละ
เอาเพิ่นอันเด้เพิ่นจ่ายครึ่งตัว
อ่านไว้แล้วบ่
อันอยู่แล้วอาตมาปล่อยไปนี่อันอยู่แล้ว <laughs> เลข
งวดนี้เต็มลำซีเต็มลำมูลพี่น้อง
เต็มมูลบ้านเบานะ
เต็มมูลบันเบา
<laughs> เต็มมูลบ้านเบาเลยล่ะ
ตัวเน้น58เด้อพี่น้องอ่ะ
เต็มมูลบ้านเบาล่ะผู้ใด
ครับ
มาพอคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดี เป็นผู้โชคดีได้ล่ะท่านเห็นคลิปนี้ งวดก่อนกับผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดีล่ะ6171
วิ่ง6กับ7อีก
เต็มลำกระเทียดวังหันอันนี้เต็มลำมูลเลยบัดนี้
เต็มลำกระเทียด
เต็มลำมูลบ้านเบา
ให้เลื่อนผ่านกะบ่มีโชคเนาะค่ะ
แม่น เดี๋ยวลงหัวคลิปเลยผู้ใดเลื่อนผ่านถือว่าพลาดเลย